ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นอยู่ไกลแสนไกล สำรวจบ้านเสร็จแล้วเหรอครับคุณไพลิน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกค่ะ ทุกอย่างยังคงดูโทรมเหมือนเดิม ก็แหงแหละ เราพี่น้องสองคนทั้งคู่ก็ไม่ได้มาที่นี่นานกว่า20 ปีละ จนคุณพ่อท่าน
ผมเสียใจด้วยนะครับ จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้แนะนำตัว ผมเคน รัฐภูมิ เป็น
เป็นคู่รักของฉันเอง ไงล่ะยัยพลอย ไม่ได้เจอกัน20 ปี ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยนะ เคน แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ ผมบอกให้คุณรอในห้องก่อนไง จะได้ออกมาพร้อมกัน
พอดีผมออกมาสูดอากาศข้างนอก แล้วเจอคุณไพลิน เลยแนะนำตัวน่ะครับ เพราะตอนเด็กๆผมชอบละครที่คุณไพลินแสดงมาก ตอนนั้นสวยยังไงตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้ฉันก็อายุมากแล้ว งานแสดงก็ไม่มีเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ อย่างมากก็แค่รับบทเล็กๆน้อยๆ
นี่ยัยพลอย เดี๋ยวนี้เธอดื่มเหล้าด้วยเหรอ รู้ไหมมันจะฆ่าเธอนะ
ก็ดื่มนิดหน่อยค่ะคุณพี่ แก้เครียด ไม่ถึงกับติดหรอกค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ดิฉันรู้มามันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนว่ามาไม่ใช่หรอ ยัยไพลิน
คุณพี่หมายความว่ายังไงคะ
ก็เท่าที่ฉันรู้มาจากเพื่อนดาราของฉันได้ข่าวว่าเธอติดเหล้าจนไม่มีผู้จัดการคนไหนอยากเอาไปร่วมงานด้วยจนเธอกลายเป็นดาวตกกระป๋องทุกวันนี้ไม่ใช่เหรอจ๊ะแม่ดาราใหญ่
คุณพี่ ถ้าคุณพี่ไม่รู้จะพูดอะไรที่มันสร้างสรรค์ ผมว่าหยุดเถอะ
เอ้าฉันก็แค่พูดความจริงเผื่อคนที่ยังปลื้มแม่ดาราใหญ่อย่างคู่ขาของแกจะหูตาสว่างขึ้นมาบ้างอะนะ ส่วนแกเองก็ระวังหญ้าอ่อนของแกแล้วกันนะ เท่าที่ฉันรู้มาหญ้าอ่อนมันกลายเป็นปลิงดูดเลือดได้นะ ว่าแต่แกอะดูผอมๆซีดๆแบบนี้คงโดนปลิงสูบเลือดหมดแล้วละมั้ง
นี่คุณพี่ เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณพี่เลยนะ อีกอย่างเคนเขาก็ไม่ใช่คนแบบนั้น
พอเถอะ คุณพี่ทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ น่ารำคาญ จนคุณพ่อท่านจากไปแล้ว ก็ยังทะเลาะกันอยู่อีกเหรอคะ
Hi there อยู่ตรงนี้กันทุกคนเลย ว่าแต่กำลังคุยอะไรกันอยู่หรอ ท่าทาง so fun นะ ไอพูดอะไรผิดหรอบ่าบี โอ้ เซอร์ไพรส์
ฮะคุณทนายมาได้สักทีพร้อมที่จะเปิดพินัยกรรมหรือยังคะดิฉันกับลูกจะได้กลับสักที
ใช่ครับคุณทนาย พรุ่งนี้เคนเขามีงานเดินถ่ายแบบด้วย พวกผมก็ต้องรีบกลับนะครับ
คุณทนายคะ แล้วศพของคุณพ่อล่ะ อยู่ที่ไหน ดิฉันอยากพบคุณพ่อก่อนจะไป
อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ตอนนี้กำลังรอญาติอย่างพวกเรามารับศพไปทำพิธี น่าแปลกนะครับที่มีคนพูดถึงคุณพ่อแค่คนเดียว
นายเป็นใครไม่ทราบมาเรียกคุณพ่อของดิฉันว่าพ่อ
แล้วกล้าดียังไง มากล่าวหาว่าพวกเราไม่ได้ใส่ใจงานศพคุณพ่อ
เพราะผมก็เป็นลูกคุณพ่อคนนึงเหมือนกันน่ะสิครับ
ฮะ
ลูกคุณพ่อเหรอ
ลูกคุณพ่อเหรอ
ลูกของคุณพ่อ
โอ้ เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันคะคุณทนายดิฉันไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าคุณพ่อมีลูกอีกคนหนึ่งอะ
ใช่ แล้วแม่ของนายเป็นใครไม่ทราบ
แม่ของผมเสียชีวิตตั้งแต่คลอดผมแล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องมันเป็นมายังไงก็คงต้องให้คุณทนายช่วยอธิบายแล้วกัน เพราะผมเองก็เพิ่งทราบมาว่าผมมีคุณพ่อและคุณพี่ ไหนคุณทนายบอกผมว่าผมมีพี่สามคนหญิงสองชายหนึ่งไงล่ะครับ แล้วคุณคือ
ผมเป็นคนรักของคุณฟิล์มนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ้อ สรุปว่าผมโชคดีที่มีพี่สาวทั้งสามคนน่ะสินะ
ขอโทษทีอะ อย่าเรียกพวกฉันว่าพี่เลย ฉันไม่อยากจะนับญาติลูกเมียน้อยอย่างแก
แต่ยังไงเขาก็เป็นลูกคุณพ่อเหมือนกับพวกเราใช่ไหมคะคุณทนาย
ครับ คุณเข้าใจถูกแล้วล่ะ คุณนันเป็นบุตรอีกคนของท่านไพฑูรย์ คุณพ่อของพวกคุณ ที่เกิดจากคุณสายบัว แม่บ้านในบ้านหลังนี้ หลังจากที่คุณออกจากบ้านไป คุณท่านก็รับแม่บ้านเข้ามาใหม่ คุณท่านพอใจกับคุณสายบัวมาก จนคุณสายบัวตั้งท้องก็ได้หนีไปต่างจังหวัด ภายหลังคุณท่านทราบว่ามีลูกกับคุณสายบัว ก็เลยให้ผมออกตามหา ก่อนที่คุณท่านจะเสียชีวิต และเพื่อเป็นการลบล้างความผิด คุณท่านก็เลยให้ผมตามหาคุณนัน มาฟังการเปิดพินัยกรรมด้วย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่านายคนนี้เป็นลูกของคุณพ่อจริง
อ๋อ เรื่องนั้นสบายใจได้เลยครับ ผมได้พาคุณนันไปตรวจดีเอ็นเอเรียบร้อยแล้ว ผลออกมาตรงกับคุณพ่อนั่นพอดีเลยครับ
ว้าย ที่แท้ก็ลูกคนใช้ ฮึ ทำเน่าสิ้นดี ฉันละเกียจนักเกียจหนากับพวกละครหลังข่าว
แต่ไอก็เห็นคุณชอบดูไม่ใช่หรอ เรื่องที่นางเอกเป็นลูกคนใช้ แล้วมาจากต่างจังหวัดเพื่อรับสมบัติ โดยเฉพาะตัวร้ายชอบรังแกนางเอก เพราะอยากได้สมบัติไว้เอง แต่สุดท้ายตัวร้ายก็ตาย นางเอกก็ได้สมบัติไป happy ending ออก
ไม่คิดเลยว่าคุณพี่จะมีรสนิยมแบบนี้ด้วย
ยังมีอีกนะ เรื่องที่
ซาร่า สต็อป เอาเถอะนะ แต่ยังไงนายก็เป็นแค่ลูกนอกสมรสอยู่ดี พวกฉันที่เป็นทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมาย ฉันก็มีสิทธิ์ได้ในสมบัติของคุณพ่ออย่างเต็มที่นี่นา จริงไหม
ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งจะเห็นด้วยกับคำพูดนี้ของคุณพี่นี่แหละ
ดิฉันว่าให้คุณทนายเปิดพินัยกรรมเถอะค่ะ ไหนๆก็มาพร้อมหน้ากันแล้ว พวกเราจะได้ไปพบคุณพ่อที่โรงบาลสักที
เอาละครับ ในเมื่อทุกคนก็มากันพร้อมแล้ว ผมจะทำการเปิดพินัยกรรมของคุณท่าน และขณะที่ผมกำลังอ่านพินัยกรรม ผมขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ และรอให้ผมอ่านจนจบ แล้วจึงค่อยถามคำถามนะครับ
คำถามอะไรเหรอครับคุณทนาย ทุกคน
คำถามอะไรกันคะ ทุกคน
ผมจะขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าผมจะตอบคำถามหลังอ่านพินัยกรรมจบ กรุณาอย่าได้ถามคำถามอีก เพราะคุณจะต้องมีข้อกังขากันแน่ๆ
ข้อกังขา What does this mean เหรอหม่ามี๊
คุณทนายคะ ดิฉันว่าคุณอ่านเลยเถอะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไม่รู้เรื่องกันพอดี
ครับ พินัยกรรมของนายไพฑูรย์ รัตนมงคล เขียนขึ้นเมื่อวันที่ ที่คฤหาสน์นพรัตน์ เวลา 17.55 น. ข้อความว่า
ถึงลูกรักของพ่อทั้งสามคน ลูกคงดีใจที่หลังจากพ่อตาย ก็มีเรื่องประหลาดใจให้ลูกๆทั้งสาม พ่อเพิ่งรู้ข่าวไม่นานว่าพ่อมีลูกชายอีกคน หวังว่าลูกๆจะรักและเอ็นดูน้องคนสุดท้องเสมือนที่พ่อรักลูกๆตลอดมา และพ่ออยากจะขอโทษกับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป โดยพ่อจะขอยกที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมด ให้แก่
ช่วงนี้คุณท่านไอน่ะครับ
ให้แก่
คุณท่านไออีกรอบนะครับ
ให้แก่
คุณท่านหอบจากอาการไอน่ะครับ
ให้แก่
โถเอ้ย เอามานี่ ฉันอ่านเอง
พ่อจะขอยกที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ลูกรักของพ่อที่สามารถหาสิ่งที่พ่อรักที่สุด สมบัติล้ำค่าที่สุดสำหรับพ่อที่อยู่ในบ้านหลังนี้มาแสดงให้แก่คุณทนาย ในวันรุ่งขึ้นจากพินัยกรรมฉบับนี้ได้ถูกเปิด
เดี๋ยว นี่มันอะไรกัน คุณพ่อเล่นอะไรแผลงๆอีกแล้วเหรอ
มีอีกย่อหน้าหนึ่งนะครับ
เอามานี่ ฉันเอง หากใครที่หาของรักของพ่อได้ตรงตามที่พินัยกรรมฉบับที่สองระบุไว้ได้ คนนั้นก็จะได้สมบัติไปทั้งหมด นี่มันไม่แฟร์เลยนิ แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าคุณพ่อมีของรักอะไรบ้าง กล้วยไม้ ไก่ชน อะไรล่ะ
รบกวนอ่านให้จบด้วยครับ
สุดท้ายนี้พ่ออยากจะขอโทษลูกๆกับสิ่งที่พ่อเคยทำผิดกับลูกๆทั้งสี่คน และหวังว่าถ้าลูกคนใดพบของรักของคุณพ่อแล้ว จะเก็บของชิ้นนั้นไว้ดูแลมันอย่างดีที่สุด รัก
รักจากพ่อ
จากพ่อปล.
ปล
หวังว่าลูกคง
หวังว่าลูกคงจำเกมที่เราเล่นกันเมื่อตอนเด็กๆได้
จำเกมที่เราเล่นกันตอนเด็กๆได้ ลงชื่อ
ลงชื่อ
ไพฑูรย์
ไพฑูรย์รัตนมงคล
รัตนมงคล
นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้วนะ คุณพ่อท่านเลอะเลือนหรือเปล่า ตอนที่เขียนพินัยกรรมทำไมคุณพ่อทำแบบนี้
ผมขอยืนยันว่าคุณท่านมีสติสัมปชัญญะทุกประการขณะทำพินัยกรรมครับ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะ ว่าอะไรคือสมบัติของคุณพ่อที่ต้องการให้เราหา
แต่อย่างน้อยคุณพ่อก็ยังจำเกมหาของที่พวกเราเล่นกันตอนเด็กๆได้
เชิญกันเล่นไปคนเดียวเถอะอย่าฉันจะกลับแล้ว ยังไงฉันก็เป็นทายาทอันดับหนึ่ง ฉันจะไปฟ้องร้องเอาสมบัติในศาล
ใช่ ผมก็เหมือนกัน
ผมเกรงว่าพวกคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้น่ะสิครับ เพราะในพินัยกรรมระบุไว้ว่า หากใครไม่ทำตามจะถูกตัดสิทธิ์ในการรับมรดกทันที รบกวนคุณนัทช่วยดูหมายเหตุตรงล่างสุดด้วยครับ
อ๋อ ครับ มีจริงๆ ด้วย แบบนี้ผมก็แย่สิครับคุณทนาย ผมไม่เคยเล่นเกมแบบนี้เลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณพ่อท่านมีของรักอะไร
นั่นสินะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือของรักของคุณพ่อ
ก็แย่หน่อยนะสำหรับพวกเธอสองคน แล้วก็ลูกคนใช้อย่างนาย ฉันขอออกตัวก่อนเลยนะ ในฐานะที่ฉันเป็นลูกสาวที่คุณพ่อสุดแสนจะรัก ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรคือของรักของท่าน
โธ่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคือของรักของคุณพ่อ
งั้นผมจะช่วยคุณหาอีกแรงนะครับ
ว้าว เหมือนในละครเลย พอเปิดพินัยกรรม เหล่าทายาทก็แย่งชิงสมบัติกัน ตัวร้ายก็จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางนางเอก แต่ในตอนท้ายตัวร้ายก็ตายอย่างอนาถ นางเอกก็ได้สมบัติไปครอง น่าสนุกนะหม่ามี๊
เอาละครับ ทุกคนมีข้อสงสัย คำถาม หรือข้อกังขาอะไรไหมครับ